ไปที่จังหวัดชัยภูมิครับชาวพุทธทั้งในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิและก็ต่างจังหวัดนี่ครับเพิ่นหลั่งน้ำตาครับ กับคำสั่งใน พระนักพัฒนา เพิ่นดังยุบศูนย์ปฏิบัติธรรมลงจากเขา ถ้ำวัวแดงครับอำเภอภักดีชุมพลในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตะเบาะ ห้วยใหญ่อำจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดชัยภูมินี่ครับเพิ่นร้องอยากให้มีการทบทวนมาตรการดังกล่าวไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อีกเทื่อหนึ่งครับ วันนี้ครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หกห้าชาวบ้านในจังหวัดชัยภูมินี่เพิ่นเดินทางมาอ่าซอยกันขนย้ายสิ่งของตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้พระนักพัฒนา ดังลงพัฒนาดังลงจากเขาครับถ้ำวัวแดง โดยชาวบ้านหลายฝ่ายครับมองว่าการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพิ่นขอพื้นที่คืนกับการนำไปเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวในจุดที่ ได้ตามมาเนี่ยครับ จะได้ บ่ จะได้บ่คุ้มเสียต่อพื้นที่เก่า แก่ทางประวัติศาสตร์ครับ การส่งเสริมคุณงามความดีของหลักพระพุทธศาสนา เป็นพุทธอันดีงามของชาวไทยที่ยาวนานครับ
ค่ะทางด้านนางสาวสุภัตราเปรยเกิดค่ะประธานมูลนิธิรักป่าพยุงไทยพยุงธรรมเพื่อแผ่นดินก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบต่อกรณีปัญหาดังกล่าวค่ะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ถ้ำงัวแดงเพื่อให้กำลังใจหลวงพ่อกุหลาบซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำงัวแดงพร้อมพระอาจารย์พินทุมหาปัญโย พระนักพัฒนาชื่อดังของจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับ
ในฐานะประธานที่พักสงฆ์ถ้ำงัวแดงวัดถ้ำงัวแดงตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลได้กล่าวว่า หลังได้มาตรวจสอบลงพื้นที่ทั้งกรณีที่มีการอ้างว่ามีการร้องเรียนว่ามีการกระทำการผิดเงื่อนไข หรือมีการตัดไม้อีหยังต่างๆนั่นเป็นสิ่งที่ต้องให้ หลักเหตุและผลที่แท้จริงว่ามีอีหยังที่อยู่เบื้องหลังในการ ที่ต้องการให้พระอาจารย์พินทุซึ่งเป็นพระนักพัฒนาที่ดีๆแบบนี้ออกจากพื้นที่ในครั้งนี้และการที่สิเข้าไป มาจัดระเบียบเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆจากนี้ไป ในการเปิดให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้าพื้นที่ได้นั่น
ครับ
เนาะค่ะ
ก็และในช่วงของศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เคยมีอยู่เดิมต้องเสียหายครับ ที่ชาวบ้านในพื้นที่นี่จำนวนมากจำนวนหลายเนาะครับ ที่เคยเข้ามาใส่เป็นจุดศูนย์บ่มเพาะก็แบบเป็นจุดบ่มเพาะเกลาจิตใจ
ค่ะ
ให้กับพี่น้องประชาชนและเกิดความรักความสามัคคีอันดีงาม ร่วมใจที่มีการดำเนินการด้านการเข้ามาซอยส่งเสริมพระพุทธศาสนา ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในจุดนี้ต้องมาหายไปนะครับก็น่าสิเป็นการ ได้บ่คุ้มเสีย
ค่ะ
และก็พระดีๆนี่ก็สิหายไปจากนี้ไปพร้อมครับ จึงอยากให้ทุกฝ่ายนี่มาซอยกันคบคิด และก็พิจารณาให้ดีให้ดีอีกเทื่อหนึ่งอะนะครับ ไปฟังเสียงเพิ่นนะครับ
ก็เลยได้กราบเรียนถาม หลวงปู่กุหลาบ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสนะคะวัด วัดถ้ำวัวแดง ก็เลยบอกว่าถามเธอเจ้าค่ะว่าท่านน่ะกับพระอาจารย์พินทุ พระอาจารย์พินทุเป็นตำแหน่งอะไรเจ้าคะ บอกว่ารองเจ้าอาวาสนะคะฉะนั้นท่านสองรูปทะเลาะกันหรือไม่ ท่านตอบว่า
ค่ะ โดยทางด้าน นางกิ่งรัตดาลีดค่ะ อายุ หกสิบแปด ปี ชาวบ้านกุม ตำบลหัวทะเล อำเภอบำเหน็จนรงค์ ก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่เดินทางอยากมาให้กำลังใจพระอาจารย์พินทุ
ครับ
และซอยกันกับเด็กนักเรียนที่มาจากกว่า สาม โรงเรียนค่ะ ในพื้นที่อำเภอ อำเภอภักดีชุมพล และอำเภอเมืองชัยภูมิกว่าอีก เก้าสิบ คนค่ะ เพื่อเก็บเข้าของในศูนย์ปฏิบัติธรรม ถ้ำวัวแดงลงจากเขาได้กล่าวทั้งน้ำตานะคะว่ารู้สึกเสียใจหลาย และก็บ่อยากให้เฮ็ดแบบนี้กับพระอาจารย์ และศูนย์ปฏิบัติธรรมบนถ้ำวัวแดง และพระท่านก็เป็นพระที่ปฏิบัติดี มีการเปิดอบรมสอนนักเรียน สอนลูกหลานชาวบ้าน ผู้ที่เกิดปัญหาติดยา และปัญหาครอบครัวอีหยังกะสั่งสอนให้เป็นเด็กดี ไปฟัง ไปฟังเสียงคุณกิ่งรัตดาฤทธิ์ค่ะ ซึ่งเป็นชาวบ้านกุม ตำบลหัวทะเล อำเภอบำเหน็จนรงค์กันค่ะ
ที่ผ่านมาตั้งแต่หลวงพ่อมาอยู่ในปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเห็นท่านเป็นยังไงบ้างฮะ
เราสอน เอาเด็กน้อยมาสอนหมด เออเด็กน้อยนี่เป็นหัว
ดีจ้ะ
พระนักพัฒนา
เป็น
ดี
อืม
หัวเลี้ยว
ที่สุดเลย
อืม
หัวต่อหัวแรงของเขาไป
พวกฉันยังเอาเขามาส่งเลย
อืม
จะมาสองครั้งแล้ว
แล้วสอนดีแล้วเฮ็ดดี
อืมแล้วการที่เห็นป่าไม้จะเอาลงมาเนี่ยรู้สึกเป็นไง
แต่ว่าคือคือเฮ็ดจังซี่
รู้สึกเสียใจค่ะ
อืม
คือบ่ตรวจสอบก่อนดีๆ
จ้ะ รู้สึกมันเราทำแบบ
อืม
ค่ะ